ประโยชน์ต่อครอบครัวต่อ หมู่บ้านต่อตำบลต่ออำเภอต่อจังหวัดต่อประเทศ แล้วก็ต่อชาวโลก แผ่เมตตาให้ยิ่งใหญ่ไพศาล ทั่วอนันตจักรวาล ได้รับอานิสงส์ผลแห่งการปฏิบัติ ได้น้อมนำจิตของสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่มืดมิดมืดมนมองไม่เห็นหนทางแสงสว่าง ให้ได้เข้าสู่ หลักของการปฏิบัติธรรมสาย ของพระอริยเจ้า พระศรีอริยเมตไตรโย ผู้ที่มีสัญญาธรรมก็จะได้เข้ามา คนที่เป็น สายญาติสายกุศล ญาติธรรมนำบุญ ผู้ปฏิบัติตนบำเพ็ญตนพัฒนาตน นำจิตของตนให้พ้นจากทุกข์ นำจิตของตนให้พ้นจากเคราะห์เข็ญเวรกรรม นำจิตของตนให้พ้นจากวิบากกรรม นำจิตของตนให้พ้นจาก ความทุกข์ทรมาน โศกา ภิรัม คนที่อยู่ในความน้อยเนื้อต่ำใจพลาดหวังผิดหวัง ยังหาตัวเอง ไม่เจออ่านตัวเองไม่ออกบอกตัวเองไม่ได้ใช้ตัวเองไม่เป็นมองยังไม่เห็นธรรม มองสิ่งใดยังไม่เป็นธรรมมันก็ยัง เข้ามาไม่ได้ เพราะว่าบำเพ็ญบารมีไม่เพียงพอก็เข้ามารับส่วนบุญส่วนกุศล ผลแห่งการปฏิบัติธรรมที่จะเข้าไปสู่ศาสนาของพระศรีอริยเมตไตร ถ้าเขาไม่เข้ามาด้วยบุญเก่าก็ได้เข้ามาด้วยบุญใหม่ มันก็มีบุญเก่ากับบุญใหม่ ถ้าเกิดว่าบุญเก่าหนุนนำ ส่งให้ก็เข้ามาถึง ถ้าบุญเก่าสร้างไว้น้อยก็อาศัยบุญใหม่ที่จะน้อมนำ ตนเข้ามาพัฒนา พัฒนากายพัฒนาจิตวิญญาณ ให้เป็นพระภายนอกเป็นพระภายใน สะอาดภายนอกสะอาดภายใน ผ่องใสภายนอกผ่องใสภายใน ได้เกิดศรัทธา ในการปฏิบัติศรัทธาในหลักขององค์พระธรรม ศรัทธาในการบำเพ็ญตน นั่นแหละศรัทธาตน เมื่อศรัทธาตนแล้วศรัทธาการปฏิบัติแล้วศรัทธาในองค์พระธรรมแล้ว ศรัทธาในคนที่ปฏิบัติศรัทธาในคนที่สำเร็จศรัทธาในผู้ที่ ปรารถนาดีกับคนทุกคนศรัทธาในคนที่ มีจิตเมตตาต่อมนุษยโลก มนุษยโลกทั้งหลายที่ยังมืดมนอนธการ มองไม่เห็น แสงสว่างแห่งธรรมะ เมื่อมองเห็นแสงสว่างแห่งธรรมะก็ตกอยู่ในโลกมืดเหมือนคนตาบอด เหมือนโลกนี้ไม่มีแสงสว่างทั้งดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ และก็ดวงไฟ ไฟคือปัญญา ปัญญาโลกัสมิปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก พระอาทิตย์ ส่องกลางวัน แต่ส่องเข้าไปในที่มุงที่บังไม่ได้ แต่ปัญญาส่องเข้าไปในที่ปกปิดได้ พระจันทร์ส่องสว่าง ในยามค่ำคืน ก็ส่องไป ได้ทั่วโลกแต่ไม่ทั่วถึง ถ้ามีสิ่งที่กีดขวางมีสิ่งที่ปิดบังไว้ก็ส่องเข้าไปไม่ได้ แต่ปัญญาส่องเข้าไปได้ แสงสว่างหลอดไฟนีออน แสงเทียนก็ส่องสว่าง ได้ยามค่ำคืน แต่ก็ส่องไปทุกซอกทุกมุมไม่ได้ ปัญญาส่องเข้าไปได้มีปัญญาเป็นแสงสว่าง ในโลก ทุกโลก ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์โลกเทวโลก โลกบาดาล มันก็เกิดจากการประกอบให้เกิดปัญญา ที่มันเกิดความเข้าใจในสรรพสิ่งทั้งหลาย ที่มีเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปในที่สุด รู้เท่าทันของความเปลี่ยนแปลง ก็คือรู้เท่าทัน สัจธรรม รู้เท่าทันความจริง รู้เท่าทัน สรรพสิ่งทั้งหลาย ที่อาศัยองค์ประกอบอาศัยปัจจัย อาศัยธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ อากาศธาตุวิญญาณธาตุ เป็นองค์ประกอบ อาศัยอาการสามสิบสองผมขนเล็บฟันหนัง เป็นต้น ทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ประกอบกันแล้ว เป็นองค์พระธรรมแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ อยู่กับมนุษย์ทุกรูปทุกนามอยู่กับสรรพสัตว์ทุกรูปทุกนาม ไม่มีใครที่จะปฏิเสธ องค์พระธรรมได้ องค์พระธรรมเป็นองค์พระที่ประจำสังขารประจำวิญญาณ การปฏิบัติ ที่จะเข้าไปถึง องค์พระธรรมนั้น ต้องปฏิบัติพัฒนาตนบำเพ็ญตน เกาะติดกับสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล ไม่ต้องเอาจิตออกไปนอกเหนือจากการปฏิบัติตรงนั้นไม่เอาจิตออกนอกเหนือจากบุญกุศล ยึดติดในสิ่งที่ เป็นคุณงามความดี การบำเพ็ญตนการปฏิบัติตนการพัฒนาตน การน้อมนำตนเข้าไปสู่ อริยะคือความประเสริฐ เป็นผู้ที่เลิศ ทั้งภพนี้และภพต่อไป เมื่อถึงซึ่งความสุขก็สุขทั้งภพนี้และภพต่อไป จนถึงที่สุดแห่งทุกข์ก็คือพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด มนุษย์โลก เข้าใจกันว่าเป็นพระอรหันต์เป็นอริยเจ้า เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้า นั่นก็คือเกิดจากการปฏิบัติพัฒนาตน ยกระดับจิตสูงขึ้น ปฏิบัติตนด้วยความเข้าอกเข้าใจ ไม่ได้ปฏิบัติตนเพราะ เชื่อคำพูดของคนนั้นคนนี้อ่านตำราคนนั้นคนนี้ คำพูดคำสอนของครูบาอาจารย์คนนั้นคนนี้ แต่ ต้องปฏิบัติพิสูจน์ได้ด้วยตนเอง จนเกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้ อย่างชัดเจน ตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความตั้งอกตั้งใจให้ถึงที่สุด ให้ทำได้อย่างความเต็มความสามารถเต็มกำลัง ทุกสิ่งที่ทำนั้นต้องทำด้วยความสามารถด้วยด้วยความเต็มอกเต็มใจตั้งอกตั้งใจ คือพลังมากเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปอย่าไปถนอมกำลังในการปฏิบัติจะไปกลัวว่ามันจะหมดแรงกลัวมันจะตายเสียก่อนในการปฏิบัติ ถ้าปฏิบัติแล้วตายเพราะการปฏิบัติก็ปฏิบัติไปเถิด มันก็จะเกิดเป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่มหาศาลเพราะจิตเราเลื่อมใสศรัทธาในการปฏิบัติ มันก็ทำให้เกิดภูมิจิตภูมิธรรมยกระดับจิตสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าไปเกาะติดกับคนที่ไม่ปฏิบัติไปเกาะติดกับสรรพสัตว์ที่ยังทุกข์เห็นตรงนั้นอยู่ก็ได้แต่โศกาดูล ที่รอรำไพรำพัน ถึงความทุกข์ความน้อยเนื้อต่ำใจ โศกปริเทวะทุกขโทมนัส อยู่อย่างนั้นตลอดไม่มีที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ เพราะไม่รู้ต้นสายปลายเหตุแห่งทุกข์ ไม่รู้จักการจับ จุดของทุกข์มันอยู่ตรงไหนกำหนดทุกข์ไม่ได้ มันก็เลยอยู่ภายใต้อำนาจของความทุกข์ กำหนดทุกข์ได้กำจัดทุกข์ไป กำหนดทุกข์ได้กำจัดทุกข์ได้กำหนดไม่ได้กำจัดไม่ได้ กำหนดสุขได้จิตก็สุขอยู่ภายใน ถ้ากำหนดสุขไม่ได้ก็ไม่สุขหรอก แต่ปากก็อาจจะหลอกว่าสุขแต่ใจมันไม่สุขก็แค่นั้น แต่การปฏิบัติเนี่ยมันคือของจริง สุขมันเกิดขึ้นจากภายใน แต่ก็ไม่ให้ยินดียินร้ายให้รักษาความเป็นธรรม ให้รักษาธาตุธรรมธรรมธาตุธาตุของความเป็นธรรมที่เป็นอมตะที่เป็น ธาตุสำเร็จ ธาตุมันมีความสำเร็จในตัวของมันมันเกิดความอิ่มตัวในในตัวของมันแล้วมันก็ไปรับสิ่งอื่นเข้ามาอีกไม่ได้เพราะมันอิ่มมันเต็ม ก็เหมือนคนที่ไม่มีความโลภความโกรธความหลงก็เพราะมันอิ่มมันเต็มแล้วมันจะไปรับมาทำไม ก็เหมือนน้ำที่เต็มถังเทเพิ่มไปมันก็รับอีกไม่ได้มันก็ล้นทิ้งไปเปล่าๆก็ไม่มีประโยชน์อะไรมีคำว่าเต็ม คำว่ามันอิ่ม ก็คือถ้ามันอิ่มในบุญในกุศลเมื่อจิตของเรามันเต็มด้วยบุญด้วยกุศลตรงนั้นแล้วความโลภความโกรธความหลง มันเข้ามาไม่ได้หรอก เพราะผลของการปฏิบัติตรงนั้นมันกำจัดสิ่งเหล่านี้ไปในตัวของมันเอง